สวัสดีค่ะ พบกับ The S L E J K อีกแล้ว ตอนนี้เรามาในช่วงแกล้งอีหมี เราดูในเอ่อ YouTube มา เขาต้องมีทำชูมอกผับ จะเป็นเหมือนข้าวปั้นเกาหลี แต่เราจะทำแบบนั้นมันก็แบบมันง่ายไปปะ เราก็จะมีนี่พระเอกของเราวันนี้ Ghost Pepper มันคือพริกเผ็ดของมาเลเซียที่เหมือนกับมาม่าที่ผ่านคลิป คลิปนี้คลิปนี้ที่ทำไปแล้ว แต่อันนี้เป็นเม็ดพริกเลย เรามาทำชูมอกผับกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยซ่อนเม็ดพริกกันลงไป มาลงมือทำชูมอกผับกันเลย ขั้นตอนแรก ใส่ข้าวก่อน ใส่ไม่หมด เสร็จแล้วทุกคน มันหน้าตามันดูทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้นะ ไม่เป็นไรหรอก จ้า Ghost Pepper เอามาเก็บอีก เม็ดนี้เลย เม็ดใหญ่มาก ไม่น่ากินเลย ไม่ได้มีแค่พริกเผ็ด เราจะมีวาซาบิด้วย แล้วเราจะปั้นเป็นกลมๆ แล้วเราก็ใส่มันลงไป ใส่พริกลงไป แล้วให้ขวัญเลือก <laughs> เสร็จฉันแน่
Oh no!
เสร็จฉันแน่ มีเพื่อนร่วมงานแล้ว
แม่เราก็ไม่พูด
คน
รับหลังก็ไม่พูดอะไร แม่นี่ ดีแล้วยิ่ง นี่ชีวิต
มันเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวให้ขวัญเลือกว่าขวัญจะกินลูกไหน หน้าตามันก็แบบ เป็นชูมอกผับ ในรูปแบบของเราอ่ะ มันก็น่ารักอยู่นะ อู้อู้ อร่อยแน่ๆทุกคนเดี๋ยวเราเรียกขวัญมากินขวัญ นี่
เอ้ย
ชูมอกผับ
สุดยอด
แบบ
อันยองเซโย
ใน YouTube อันยองอาเซโย
ทำไมรูปไม่เหมือนที่เขาทำเลยอะ
เหมือนไม่เหมือนตรงไหนกลมๆมีไข่กุ้ง
เขากลมสวยมาก คือแบบเขากลมเป็นลูกๆอันนี้เหมือนแบบอุกกาบาตอะ
มีไข่กุ้ง เอ้ยลองชิมดูมันอร่อยมาก
จริงปะเนี่ย
เมื่อกี้ลองทำไปชิมไป
ตั้งใจปะเนี่ย ตั้งใจทำปะเนี่ย
ตั้งเอ้ยตั้งใจทำอร่อยทุกลูก
จริงปะ
แน่นตะแนนแต่แต่ อ่ะลองชิมสักหนึ่งลูกนะ
ชิมแล้วนะ เออเรากำลังทำขนมอยู่
ลองชิมดู
ลูกไหนดีอะ ลูกนี้แล้วกัน
มือเปื้อนหรือเปล่า
ฮะ
อุ้ยนึบนึบ
กินแล้วทุกคน ไป ลุย
อุ้ยไม่ค่อยๆกินหรอกินเลยเหรอ อร่อยใช่ไหม
ให้อะไรอ่ะ
อร่อย อะไรก็ใส่ไข่กุ้งไง ใส่ไข่กุ้งใส่สาหร่าย ใส่ทูน่าเป็นไรเป็นไรอะ เป็นไรเป็นไร ขวัญเป็นไร เป็นไร คนขวัญเป็นไรอะ
มีพริกด้วยเหรอ
ไม่มีพริกอะไร จะเอาพริกจากไหนมา
เฮ้ย
กินอะไรเข้าไปไม่อ้าปากนะ เป็นไรหน้าแดงอร่อยนะสิเขินเขิน เป็นไรมองตาขวางแบบนั้นมันอร่อยเหรอ เป็นไร
พริกเผ็ดมากใส่พริกอะไร
พริกอะไร ไม่ได้ใส่พริกอะไรเลย สาบานไม่ได้ใส่พริกอะไรเลยยกเว้นพริกนี้
เอา โอ้ยโอ้โหไอ้แก้ว
โอ๊ย Ghost pepper ใส่แค่หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งลูกเอง เผ็ดมากเลยเหรอ ไม่เผ็ดหรอกเนาะ เผ็ดตรงไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยังวิ่งอยู่อ่ะ
อุ้ย แล้วลูกอื่นอ่ะ
อ่ะ ยังไม่ ยังอยากลองกินดู
ลูกอื่นไม่ได้แกล้งใช่ปะ
ไม่ได้แกล้ง อร่อยทุกลูก อืม ลองดู อีกสักหนึ่งลูก
เอาเล็กๆดีกว่า เล็กๆ
เล็กๆ โอเค เล็กๆ ทุกคนคนเป็นไร
อ๋อขึ้นโอ๊ย
เป็นไร
ไอ้เหี้ย ว่าแต่แม่
ช่วงนี้จะได้จมูกปลอดโปร่ง
โอ้ยเจ้า
เผ็ดอะไร
สู้
ไม่เผ็ดแล้ว
ตรงนี้เยอะกันด้วย
ขอบอกนะทุกคนในห้าลูกที่เราทำเนี่ย มีทุกลูกเลย
ตรงนี้เยอะกันด้วยเยอะกว่าเมื่อกี้อีกอะข้างเมื่อกี้คือแบบ
จมูกโล่ง
หืม
จมูกจะได้โล่ง
หืม
เนี่ยสมองปลอดโปร่ง
โป่งๆเลย
พรุ่งนี้ทำงานจะได้คิดอะไรออก
โอ้ว้าว มามึงมามึง
มาแล้วเหรอ
ไอเผ็ดเมื่อกี้ไม่หายเลย โอ้ยสบาย
อะไร
ลองกินอีกอันที่พริกพริกพริกอะ
ไม่มี ไม่มีแล้วเลือกไปเอง
ดู ดูเหงื่อดิ อยากให้ทุกคนได้เห็น ดู
ร้อนหรือเปล่าอากาศอ่ะ
ร้อนบ้าเลยอะดูโอ้โหโคตรเผ็ดอะพริกอะ
จริงๆเหรอ มันเผ็ดแบบไหน
อื
มันเผ็ดแบบไหน
ม เผ็ดร้อน
มันเหมือนมาม่าไหมตอนที่กินมาม่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเผ็ดแบบ มันเป็นเม็ดพริกอะมันค่อยๆเผ็ดอะเพราะเราเคี้ยวมันใช่ปะแต่ไอมาม่ามันแบบร้อนๆเราก็แบบ
อืม แต่มันกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันไม่น่ากินอ่ะ
ซูดขึ้นอะ
ดูกลิ่นเลย
เดี๋ยวโดนใครเห็นเดี๋ยวเราไปคิดเมนูแกล้งคนอื่นต่อดีกว่า วันนี้
เอาไปเอาไปให้ใครชิมต่อดีอะทุกคน
พอแล้ว เจฟฟี่
ยังเหลืออีกต้องสามลูก
เจฟฟี่โดนแน่
ฮ่าแกแก แกว่าผมตรงนี้เราแหว่งบ่
สวยมากสวยสุดยอดเลยไว้ตัดให้ใหม่
พอ พักก่อน
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ดังๆ
อ๊บอ๊บอ๊บ
แล้วอย่าลืมไปลองทำ
ชูมอกผัด 안녕하세요บายเฮ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน
ชูม็อกผับ ดิ้ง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 
เออเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะจ๊ะอันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไงปีนี้ฝากติดตามพวกเรา ยา
หมายถึงเราจะทำคลิปยาว
วๆ เฮ้ยทำคลิปเดียวแล้วก็ดูดูกัน
ๆเดี๋ยวก่อน
ดูกันยาวๆเลย เอ้ย
เครียดจริง
อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ขอบคุณค่ะ
แล้วคลิปหน้ามาดูว่าอีหมีจะโดนแกล้งอะไรอีก
พอแล้ว บาย